ภิกษุทั้งหลาย อจินไตยสี่อย่างนี้ไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า อจินไตยสี่คืออะไรบ้างเล่า คือ หนึ่ง พุทธวิสัยแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สอง ฌานวิสัยแห่งผู้ได้ฌานเป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สาม วิบากแห่งกรรมเป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า สี่ โลกจินดา หรือว่าความคิดในเรื่องของโลก เป็นอจินไตยไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า ภิกษุทั้งหลายนี้แล อจินไตยสี่ไม่ควรคิด ผู้ที่คิดก็จะพึงมีส่วนแห่งความเป็นบ้า ได้รับความลำบากเปล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมสี่อย่างเหล่านี้ เรากระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้รู้ทั่วกัน กรรมสี่อย่างอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมดำมีวิบากดำก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมขาวมีวิบากขาวก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย กรรมดำมีวิบากดำเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมทำความปรุงแต่งทางกาย อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมทำความปรุงแต่งทางวาจา อันเป็นไปกับ ด้วยความเบียดเบียน ย่อมทำความปรุงแต่งทางใจ อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาทำความปรุงแต่งทั้งสามดังนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลก อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนผัสสะทั้งหลาย อันเป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมถูกต้อง เขาซึ่งเป็นผู้เข้าถึงโลก อันเป็นไปด้วยความเบียดเบียน เขาอันผัสสะที่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนถูกต้องแล้ว ย่อมเสวยเวทนาที่เป็นไปด้วยความเบียดเบียน อันเป็นทุกข์โดยส่วนเดียว ดังเช่นพวกสัตว์นรก ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่ากรรมดำมีวิบากดำ ภิกษุทั้งหลาย กรรมขาวมีวิบากขาวเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางคนในกรณีนี้ ย่อมทำความปรุงแต่งทางกาย อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมทำความปรุงแต่งทางวาจา อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมทำความปรุงแต่งทางใจ อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ครั้นเขาทำความปรุงแต่งทั้งสามดังนี้แล้ว ย่อมเข้าถึงโลก อันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียนผัสสะทั้งหลายที่ไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ย่อมถูกต้อง เขาผู้เข้าถึงโลกอันไม่เป็นไปกับด้วยความเบียดเบียน ภิกษุทั้งหลาย นี่เรียกว่า กรรมขาวมีวิบากขาว ภิกษุทั้งหลาย กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว เป็นอย่างไรเล่า เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่ดี และเจริญในธรรมกันทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ